ย้อนกล่าวถึงไปทัพเกียงไกร นาทีที่มีความสุข
ได้กันแล้วแจ๋วไม่เล่า ตอนนี้ สองเรามี ลูก ได้ที่พักพิง สิ่งพันผูกสนานสนุก นอนนั่ง เพียงรักยิ่ง ยิ่งใหญ่ น้องหมด เยื่อใย หรือยัง
เกียงไกรและวันมรณาน้องพี่
ทำความเคารพท่านพี่วุ้นเส้น
ไม่ต้องพิธีรีตองมากมายหรอกน้อง พี่ก็แค่อยากจะมาถามสารทุกข์สุขดิบเป็นยังไงบ้างตอนนี้ตั้งแต่เยื้องย่างเข้ามาอยู่ภายในเมืองพี่สบายดีไหมน้อง
ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ เมืองขแมรให้การต้อนรับขับสู้และดูแลเป็นอย่างดี รู้สึกพึงพอใจมากครับท่านพี่
น้องพึงพอใจพี่ก็ชื่นใจไปด้วย แต่วันนี้พี่มีเรื่องจะมาปรึกษา สมมุตินะสมมุติว่ามีคนไทย เยื้องย่างเข้ามาภายในเมืองขแมรของเรา แล้วมาปลุกปั้มทำอนาจารผู้ยี่ผู้ยำผู้หญิงของเราน้องจะรู้สึกยังไงตอบพี่สิ
คงรู้สึกไม่ดี ถ้าทำอย่างนี้ ผมคงโกรธมันอย่างแน่แท้
<laughs> ต้องโกรธมันแน่นอนใช่ไหมน้อง
ครับท่านพี่
และที่พี่พูดมานะมันคือเรื่องจริงวันนี้ พี่ไปประสบพบไอ้ชายไทยคนหนึ่งมันบุกเข้ามาในเมืองของเรา มันปลุกปั้มทำอนาจารผู้หญิงในเมืองของเรา พี่ไปเจอพอดีพี่จับตัวมันมาได้ เลยต้องการให้น้องเป็นตุลาการตัดสิน ถูกว่าไปตามถูกผิดว่าไปตามผิดแต่จำไว้นะน้องโทษมันสถานเดียวคือตาย ต้องเอามันให้ตาย
นำตัวมาได้เลยครับ
<laughs> ไปเบิกตัวมา
บอกให้ว่าที่น้องเขยตัดสินความผิดของคนไทย อุปโลกสร้างเรื่องขึ้นมา
สมเด็จวุ้นเส้น
ทำไม
ใครอยากเจอนะไอ้แม่ทัพเกรียงไกร
อยากเจอ
ใจมันตัดสินโทษข้าเลย ข้ารออยู่แล้ว
อ๋อ
มันอยู่ไหนเกรียงไกร
รออยู่แล้วอยากเจอใช่ไหมนู่นครับอยากเจอ
อยากเจอไม่ทับเกียงไก่
ได้เจอแน่
การกระทำชั่วช้าสามัญเป็นคนไทยเช่ป่าแต่ไม่มีศีลธรรมผู้หญิงผู้อยากทำอนาจารผู้หญิง ผู้อยากจะรู้มึงลูกเต้าเราใครเงยหน้าขึ้นมา
หน้ากูก็เหมือนหน้าพ่อมึง พี่
ทัพสาม ยังไม่ทันตกใจถูกต่อยนะ เฮ้ย
ไอ้โดนการคอพอดีนะมึงอะ
พี่แก้ว
พี่น้องต้องเจอกัน จุดหมาย
มาได้ยังไงเนี่ย